เรียนภาษาเยอรมันจากเว็บไซต์ German German dot net เว็บไซต์ German dot net เรียนภาษาเยอรมันกัน เริ่มตั้งแต่เรียนโดยการทำแบบฝึกหัดไปเลย เริ่มตั้งแต่ tenses and modes tenses and modes tense และก็ mood ในภาษาเยอรมันนะ ภาษาเยอรมันเนี่ยจะมี tense ที่เกี่ยวกับ verb ที่เกี่ยวกับคำกริยาน่ะผันน่ะอยู่หก tense ด้วยกัน วันนี้จะทำแบบฝึกหัดไล่ตั้งแต่โน่นเลย simple past present tense future tense present perfect past perfect future perfect infinitive <coughs> infinitive subjunctive one subjunctive เนี่ยไม่เคยเรียน subjunctive two imperative perfect with sign perfect with haben ไม่เรียนแล้ว แล้วก็ past participle Let's get started. Do exercise grammar exercises German นะ simple past simple past ก็คืออดีตนั่นเองนะภาษาเยอรมันจะมีคำกริยาอยู่สองประเภท เหมือนกันกับภาษาอังกฤษนั่นแหละ ก็คือ regular และก็ irregular verb regular verb ก็เป็นการผันแบบปกตินะ ส่วนการผันแบบของ irregular นี่ก็จะเปลี่ยนไปบ้างนะ จะเกี่ยวกับ ส่วนเติม เติมท้ายคำที่เปลี่ยนไปนะของ verb เนี่ยแล้วแต่อันนั้น ตัวอย่างเช่น regular verb ก็ spielen spielen คือ to play to play การผันคำกริยาใน past tense นี่ก็ก็ถือว่าเป็นแบบ weak นะก็แค่เติม en T T E T N T S T E S T แล้วก็ T E T ตาม ตามประธานนะอย่าง en ก็จะเป็นถ้าเติม en ก็จะเป็น we c c ใช่ไหมคือ we they you you ที่เป็น formal ส่วน te ก็ ich ich T E S T ก็ do ฮะอย่างเช่น T E ใช่ไหมก็จาก spielen ก็จะกลายเป็น spielte do จาก spielen ก็จะเป็น spieltes อ่า spieltet R C S ก็ spielte เหมือนอ่าส่วนใหญ่ past ของ R C S เนี่ยของ he she it เนี่ยถ้าเป็นอดีตนะถ้าเป็นกริยาที่เป็นอดีตเนี่ยมันจะเหมือนกับกริยาของประธานที่เป็น ich ich ฉันเนี่ย wir ก็ spielten spielten จะมีจะเป็นตัว t นะจะ t ทั้งหมดเลย T E T N T E S T T E T อ่ะเป็น T ทั้งหมด เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนจาก spielen ใช่ไหม spielen พอเป็น verb ต้องใส่ t ต่อท้าย เป็น verb ช่องที่สองเออแต่เป็น verb ที่เป็นอดีตจะต้องใส่ t นะใส่ t spielte Ich spielte I play I played อ่า played do played du spieltest แล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปเลย จะได้รู้ผิดรู้ถูกไปเลย ตัวอย่างนะ Vorgestern früher früh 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 früher ich mich dem เขาให้ fahren มา fahren มา fahren ช่องที่สองไอเป็นอดีตก็คือ อดีตก็คือ fuhr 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 ดิก e e fuhr อ่านอ่านอ่านรู้กัน fuhr อ่า fuhr ก็คือ past ของ fahren อันนี้อ่าอันที่สองก็ให้ก็ให้ gehen gehen past <coughs> past simple verb ก็คือ ging อ่ะ gehen ging เกอ่า gegangen อ่าช่องที่ช่องที่หนึ่งคือ gehen นะใช่ไหมอ่าช่องที่สองก็เป็น ging ช่องที่สามก็เป็น gegangen อ่ะ gegangen gegangen อ่ะเพราะนั้นอ่าดูเริ่มทำเลยข้อหนึ่ง wir เขาให้ verb อะไรมาเขาให้ kennen อ่าจำไม่ได้หรอกมัน ไม่ได้เรียนต่อเนื่องเลยเว้นไปนานเหลือเกิน kennen kennen คือ know ใช่ไหม bleiben kennen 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 no อะไรเนาะ könnte ถ้า bright bleiben นี่ blieb รีบ Bleiben blieb ich blieb kennen เดา ken kennte kennten kennten wir ใช่ไหมก็จะเป็น blieben อันนี้ยังไม่ยังไม่รู้นะเอ kennen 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 Präteritum ใช่ไหม Präteritum Press อีก kannte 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 Perfekt Präteritum Präteritum อ่ะ kannte kennen เป็น kannte เราเอาแบบให้ถูกทุกข้อเลย เป็นคันอ่ะ wir ich kannte เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น kannten อ่า ich kannte ตัวนี้ก็เป็น kannten อ่า bleiben เป็น blieb blieben ใช่ไหม Blieb ถูกแล้ว blieb ถูกแล้ว อันนี้ถูกถูกแล้ว Wir kannten nicht den Weg, also Blieben wir stehen อ่าอ่าพวกเรา kannten nicht ก็อ่า didn't know อ่า didn't know ก็คือเป็นช่องที่สองใช่ไหมอ่า the way อ่า the way พวกเราไม่รู้จักทางอ่าดังนั้นพวกเราจึงยืนอยู่กับที่อ่า bleiben อยู่กับที่เอาแบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ Ihr ihr อะไร lesen อันไหนที่จำได้ก็เอาไปเลย I book lesen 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 อ่านเขาอ่านหนังสือ ก็ต้องเป็น liest I book und schreiben จาก schreiben ก็จะกลายเป็น ชาลี R จาก R I E ก็จะเป็น R E I schrieb schrieb.